มาไม่ถึง1
ครับ
นาที
วันนี้
แล้ว
เราจะมา
ที่ไหนนะคะ
เป็นนั่นเหรอ
ดูแลพระภิกษุอาพาธเป็นพาร์กินสันนะครับ
ตอนนี้มี
ครับผม
ที่หมอโจ้ก็อีกเคสหนึ่งเปิดเขามาเปิด
โดยอาจารย์เลิศ
ที่ใช้ แรงลักษณะเดียวกันดึง
ก็มีสอบมาดู
ครับผม
แล้วดึงออกสองครั้งแต่ก็แค่ถอดนิดเดียว มันไม่ได้ถึงขั้น เขาบอกว่ากล้ามเนื้อมันแน่น
ท่านเป็นมากี่ปีแล้วครับเนี่ยฮะ
ปีแล้วค่ะ
6 ปีแล้วนะครับ โอ้โห ครับ
หมอมีหมอที่ ทำเหนือไม่ได้ครับ หมอที่นคร ไม่ได้หมอ
พอแล้วพอแล้ว
ต้นไม้ต้นมือ
ครับผม จากที่สับอยู่ตลอดนะครับ ก็เริ่ม น้อยลง ครับตอนนี้สองตัวเป่าเลยนะครับ
มี
เริ่มสั่นน้อยลงครับผม ก็ ขอบคุณไอเทอร์แคร์นะครับ ครับผม อยู่ได้นะครับ สั่นน้อยลงครับ ไม่สั่นไม่สับเหมือนก่อน ครับ มีอาจารย์เลิศทำเต็มที่ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
ผมอะ วีคแรกผมทำเลย
ครับผม หลังที่เป่าไปได้
พอมีเลือดออกมาปุ๊บผมจะให้หมอบำบัดเลย
30 นาที
ชั่วโมงกว่าชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าเลยครับ โอ้โห
ไม่งั้นเขา
ไวเหมือนโกหก จากสับๆ
ใช่
นี่รอบที่สองแล้ว
เยอะๆนะครับ
ทำ
รอบแรก 40
รอบ
คือ
นาทีรอบแรก 45 นาที
ทำกระดาษ
นี่รอบสองนะครับ
รอบที่สองตอนนี้อยู่ประมาณ 20 นาที
พอมีอะไรก็ทำแบบตู้
ครับผม
นี่รอบที่สองเนี่ยท่านมีอาการนิ่งได้มากเลย
นิ่งได้มากเลยนะครับ โอเค ขอบคุณเครื่องไอเทอร์แคร์นะครับผม
แล้วผมก็ไม่รู้ว่า
อาจารย์เลิศก็ทำเต็มที่เลยครับผม
ทำเลย
โอ้โห
ที่ชอบน้อง